The Rampage From Exile Tribe ตัวพ่อเจป๊อปดวล BOOM BOOM CASH ศิลปินไทยปล่อยเพลงใหม่ What is done สุดปัง สมราคากับฉายาเจ้าพ่อแห่งการ collab ของเมืองไทยอย่างแท้จริงสำหรับ F Hero หรือณัฐวุฒิศรีหมอก ที่เดิมแฟนๆ คุ้นเคยกับเขาคนนี้ในฉายา God Fucking Hero เพราะหลังจากที่แรปเปอร์คนดังรายนี้ก่อตั้งค่ายเพลง High Cloud Entertainment ก็มีโปรเจกต์การ collab หรือ Collaboration ร่วมงานกับศิลปินดังแบบสุดปังทั้งในและนอกเมืองไทยออกมาแบบรัวๆ และล่าสุดกับการดึงเอา The Rampage From Exile Tribe บอยกรุ๊ปสุดฮอตแห่งค่าย แอล ดี เอช Japan ที่แฟนๆ J-pop ต่างทราบกันเป็นอย่างดีว่าพวกเขาฮอตเบอร์ต้นของวงการในเวลานี้ มาร่วมงานกับ BOOM BOOM CASH ศิลปินเพลง Electronic Dance ชื่อดังเมืองไทย ออกมาเป็นผลงานเพลง What is done ที่ปล่อยออกมาให้ฟังกันตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา และเพียงแค่ลิริกวิดีโอบน Youtube ก็ทำยอดวิวทะลุล้านอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่วัน และนอกจากนี้ สิบหก หนุ่ม The Rampage From Exile Tribe เตรียมลัดฟ้ามาพบกับแฟนๆ แบบฉายเดี่ยว ครั้งแรกในไทยกับงาน The Rampage Fan Event in Thailand ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ณ Earth Lab Cinema by ดร ซี บี ดี เอส เอฟ World Cinema Central World และนอกจากนี้ในวันที่ สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ หนุ่มๆ The Rampage From Exile Tribe ยังจะไปร่วมแสดงที่งาน Big Mountain Music Festival สิบสาม ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชอีกด้วย แฟนๆ อัปเดตความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆ ของหนุ่มๆวงนี้ได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของ High Cloud Entertainment รวมทั้งโซเชียลมีเดียของ The Rampage From Exile Tribe ด้วยค่ะ